สบายดี กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้ มื้อนี้หยุดเนาะพี่น้องวันที่สิบหก อัน น้ำก็เลยออกมาเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเฮ็ดมาเฮ็ดออกมาเฮ็ดบุญว่าสิมาถวายสังฆทานพี่น้องแต่ว่า แบบว่าปิดเบิดเลยนะพี่น้องอยู่ในวัดนะน้ำก็เลยแบบ ว่าสิมา ปล่อยปลาไหลเนาะพี่น้องเฮ็ดบุญปล่อยปลาไหลบางทีชีวิตสิแบบ มีความสุขแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้องตอนนี้น่ะน้ำมาฮอดวัดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเงียบเงียบอยากสิบอกว่า วัดน่ะส่ำบ่แม่นวัดน่ะพี่น้องปกติสิมีคนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแม่นบ่แต่ว่าช่วงนี้น่ะเงียบแรงพี่น้องเอ้ยส่ำป่าช้าเนาะ เดี๋ยวอั่น น้ำก็เลยว่าสิมา อันซื้อปลาไหลพี่น้องซื้อปลาไหลแล้วก็มาปล่อยเนาะเฮ็ดบุญบางเทื่อสิมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหรือว่ามื้อนี้อาจสิถูก เลขก็ได้เนาะพี่น้องเดี๋ยว กำลังสิไปซื้อปลาไหลพี่น้องเอ้ยไป ไปกันเลยเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องมีเงิน ร้อยหนึ่งแล้วสิไปซื้อปลาไหลมาปล่อยพี่น้องเอ้ยตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดบุญนั่นแหละสิมาสังฆทานเนาะแต่ว่ามาเห็นเห็นบัตรก็เจ้าปิดเบิดพี่น้องเอ้ยเข้าไปอั่นถวายสังฆทานก็บ่ได้เนาะก็เลย เปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ยก็เลยเอามาเป็นแบบ ซื้อปลาไหลมาปล่อยดีกว่าพี่น้องบางทีชีวิตสิแบบว่าลื่นไหลหั้นนะเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ ไป กำลังสิไปซื้อ นี่ มีเตาพี่น้องเตาก็มี มีเตามีปลาไหลเนาะ เตา แล้วก็ปลาไหล แล้วก็ปลา ปลาหยังปลาคังหรือปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก อันนี้ปลาปลาปลาเค็งพี่น้องแล้วก็มีหอย แล้วก็มีนกนำนี่ ราคาก็มีอยู่ตามนั้นเลยนะพี่น้อง มีเต่าตัวละ ร้อยเนาะแล้วก็ปลาไหลถังละห้าสิบบาท มีปลาหมอถังละห้าสิบบาทเนาะมีหอยขมถังละสี่สิบบาท แล้วก็มีปลาดุกถังละห้าสิบ ตามนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะราคาแต่ว่าน้ำสิเอาปลาไหลเนาะพี่น้อง ตั้งใจว่าสิเอาปลาไหล เอาตัวใดดี นี่เนาะ สองตัวห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง ขอให้บุญมาละ อันนี้คือคำอธิษฐานใช่ไหมลุง <laughs> ไปทางไหน ยังไม่นี่ไม่ อันนี้อันนี้เสียไป อันนี้เสียไปเกลือปลา
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นเป็นผู้รับเหมาเลยเหรอ
อันนี้คือคำอธิษฐานนะพี่น้องเป็นคำอธิษฐานก่อนถ้าจะปล่อยสัตว์นะ คำอธิษฐานในการปล่อยสัตว์และทำบุญต่างๆเพื่อต่อชะตาให้ อายุให้มีโชคมีลาภนะพี่น้อง แล้วก็นี่แหละเรียนหนึ่งตามเพิ่น ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระ โอ้ยไปอยากไปถามพี่น้องคนนะพออยากยังมาไป อ้าว โอเค ตอนนี้ก็ น้ำกับปล่อยปลาไหลแหละมันเรียบร้อยนะพี่น้องเดี๋ยวสิเกลือปลาต่อเพราะว่าซื้อขนมมาเนาะสิมาเกลือปลา เดี๋ยวเอาขนมก่อนพี่น้อง เอาขนมก่อนดีกว่า ปลาแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเนาะพี่น้องน้ำก็เลยเลาะ เบิ่งของกิน เห็นห่านก๋วยแขก ห่านน้ำแล้วก็ห่านก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่
แป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงจ้ะ
นี่เซ
เอาอะไรจ๊ะ ฮะ มีลูกลูกมี
แม่คะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือฟักทองค่ะมีฟักทองไทยมีกล้วยจ้ะอ๋ออันนั้นเหรอ
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ค่ะ
อันนั้นของแปลกลูก
<laughs>
อันนั้นไม่ได้ลูกมันไม่ได้มันดุนะ
อ๋อเหรอไม่กล้า จับไม่ได้เหรอคะ
อันนั้นเดี๋ยวมันดุนะเห็นไหมตัวล่างใหญ่มันเริ่มเทิ่ม
จับไม่ได้เหรอ อ๋อ
กล้วยทอดยี่สิบ
หนูหนูเอายี่สิบนะ
ค่ะตอนร้อนๆเนี่ย ได้เนี่ยร้อนเทมันขึ้นหมดขึ้นหมดแป๊บนึง
ขอหยอกไปค่ะมันคืออะไร
เพราะพี่จะไม่ชอบทอดแช่ทอด ทอดเลื่อนมันก็จะแรงๆมากแป๊บนึงนะ
มอไซค์มาแล้ว
แวะแป๊บนึงบอกเขาแป๊บนึง อุ๊บอุ๊บอุ๊บอ่า
ร้อนๆจ้า
เรานางแบบด้วยไหม
เอานี่ไง
อือฮึ
นี่ค่ะ
ตัวอย่างเดียวเหรอตัว คุณค่ะอย่าถ่ายไปลงเฟซนะเดี๋ยวเขาตกใจ
<laughs> บรรยากาศดี อ้าวก็จะขี่เรือมายังสนะ บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง ได้ยินเสียงก็เจ้าสวดอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ในบัดนะ บรรยากาศ ตอนข่อยมาคนโบนบ่มีพี่น้องแต่ว่า พอเข้ามาสักพักคนก็เริ่มมาพี่น้อง มาเฮ็ดบุญนะ มากก็มีแต่ใบพระพี่น้องเอ้ยนำใบพระแล้วแล้วก็มาปล่อยปลาไหลหั่นแหละ เพราะว่าว่าสิเขาไปสังฆทานหั่นก็เจ้าปิดเนาะพระปิดพี่น้องแบบว่า น่าสิงดแหละช่วงนี้นะนั่ง หลายคนบ่ได้เนาะก็เลยเพิ่นปิดพี่น้อง ก็เลยนี่แหละมาแต่แบบปล่อยปลาแล้วก็ปล่อยปลาไหลเกลือปลาสำนันแหละพี่น้อง อ๋อนี่ก็จะเฮ็ดหยังนี่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนำสิมาสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะพี่น้อง เอา อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอ่งเนาะพี่น้องน้ำสั่งไปแล้วเนาะสั่งเส้นเล็ก นี่น้ำสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาแล้วเนาะได้แล้ว ซ้ำนี่สี่สิบบาทพี่น้องหลายหลาย หลายหลายนั่งกินแล้วก็ <laughs> ส่งบรรยากาศไป <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเดือนละเทื่อ เนี่ยสี่สิบบาท เส้นเล็ก มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันไปเนี่ย แซ่บๆน้ำกันข้าว ข้าวเที่ยงพี่น้องเลย เพราะว่าตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วเนาะ มาเด้อ มา กินน้ำกัน บ่มีหดแนวว่างกล่อง ก็จะว่านั่งได้อู้เยอะแล้ว ก็จะว่านั่งกินได้ ชิมชิมชิม หิวแห้งแล้ว ให้หลายๆเนาะสี่สิบบาท เป็นเงินลาวประมาณสิบพัน สิบพันกีบ ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิกลับแล้วบัดนี้พี่น้อง อิ่มแล้วเนาะออกมาก็หึงแล้วประมาณสองชั่วโมงแล้วพี่น้องพอประมาณแต่เก้าโมงครึ่งเนาะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วพี่น้อง ก็บ่กล้าไปทางอื่นไกลเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็คือที่เห็นในข่าวหั่นแหละพี่น้อง <laughs> โรคระบาดเนาะก็เลยแบบบ่กล้าไปทางอื่นบ่กล้าไปไกลพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปโบกแท็กซี่กลับบ้านแหละพี่น้องพุ่นเนาะข้ามไปสะพานลอยฟังพุ่นแหละ ไปพี่น้องเมือนำกันเนาะบัดนี้ กินไอติมพี่น้อง ซื้ออันก๋วยเตี๋ยวกับเป็ดพะโล้เนาะสิมาฝากอ้าย ตอนนี้ก็กำลังสิกลับแหละพี่น้อง เฮ็ดบุญอิ่มแล้วแล้วก็กินอิ่มแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ย่างไป ข้ามสะพานพี่น้องข้ามสะพานโบกแท็กซี่ นะ ไม่ทัน นั่งๆเนี่ยออกมาเปิดตัวนั่งๆเนี่ยออกมาพี่น้อง ข้ามไปบางหน้าก่อน ไปบางหน้าไปรังสิต ไปบางปะอิน ทางนี้ไปคอกน้องค่ะพี่น้อง โอ้โห ตอนนี้รถไม่มีสักคันเป็นไปได้ยังไงคะท่านผู้ชม ถนนโล่งมากเลยค่ะ ไปกลับกันพี่น้อง กลับบ้านเราดีกว่า เดี๋ยวสิโบกแท็กซี่ขึ้นแล้วพี่น้อง โบกแท็กซี่กลับบ้านแล้ว ไป ไปคลองห้าค่ะ อย่าบอกได้งวดนี้มา สามสามบ๊ายบายแว่สุดนั้นมาเฮ็ดบุญนะขี่รถขี่รถแท็กซี่มา เลขทะเบียนก็จะออก เอาอีกแล้วสามหนึ่งซ่า นี่ก็ถึงซอยบ้านเฮาแล้วเด้อพี่น้อง ราคาก็จะประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเลยแหละพี่น้อง ถึงแล้วเด้อพี่น้องราคาก็เจ็ดสิบเอ็ดบาท ฮอดบ้านเฮาแล้ว โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้นำกสิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะคลิปนี้ก็พาไปเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ยไหว้พระแล้วก็ปล่อย ปลาให้อาหารนกเนาะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคนเฮงๆรวยๆเลยวันนี้เด้อวันนี้ก็เป็นมื้อหวยออกอีก บ๊ายบายพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะ มาฮอดคันนี้น้ำก็สิขอปิดคลิปเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพาไป เขาวัดเนาะพาไปเฮ็ดบุญไหว้พระแล้วก็ปล่อยปลาพี่น้องให้อาหารนกเนาะ อีกอย่างก็แบบโดนๆมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะวันหยุดอิหยังพุ่นแหละจังได๋ไปถ้าบ่แม่นวันหยุดก็บ่ได้ออกไปข้างนอกหรอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าส่วนหลายก็เฮ็ดงานพี่น้องอยู่แต่บ่อนเฮ็ดงานเนาะ โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้นำก็สิขอปิดเอาไว้เพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเบิ่งคลิปบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง